เออผมคิดว่าลูกผมอาจจะย้ายทีมในตอนซัมเมอร์นี้ก็ได้นะ โอ้โหทางด้านของพ่อแม็กอลิสเตอร์ครับยืนยันเองเลยว่าลูกชายของเขาอาจจะลาไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตอนซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาฟังกันหน่อยครับถือว่าน่าสนใจมากๆครับทางด้านของคาร์ลอสครับคุณพ่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในฮีโร่แชมป์โลกอาร์เจนตินาครับ พ่อเขาเองครับยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่ลูกชายของเขาจะย้ายออกจากไบรตันตอนซัมเมอร์นี้นะครับแม็กอลิสเตอร์คนนี้ครับเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกปีหนึ่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับหลังจากไปแจ้งเกิดแบบเต็มตัวเลยกับการมีส่วนสำคัญช่วยให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เมื่อ สอง เดือนก่อนครับทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมได้รับความสนใจจากบรรดาทีมใหญ่ทั่วยุโรปไปเลยนะนักข่าวอย่างแกสตันเอดูครับผู้สื่อข่าวจากอาร์เจนตินาครับได้ออกมารายงานบอกว่าคาร์ลอสคุณพ่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยได้เดินทางมาที่อังกฤษเพื่อพูดคุยเรื่องอนาคตของแม็กอลิสเตอร์ครับพูดถึงความเป็นไปได้ที่ลูกชายจะย้ายทีมในตอนซัมเมอร์ครับล่าสุดคาร์ลอสคุณพ่อของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ผ่าน ที วาย ซี Sport นะครับเขาบอกว่าอ๋อสำหรับตอนนี้แม็กอลิสเตอร์อยู่กับไบรตันสำหรับผมแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากหลังจากกลับมาจากฟุตบอลโลกและไม่ได้รู้สึกว่าผิดหวังเลยที่ไม่ได้ย้ายทีม เขามีความสุขกับความสำเร็จอย่างเรียบง่ายกับทีมที่รักเขามากให้การต้อนรับเขาอย่างดีที่สุดเขาทำได้ดีมากในสโมสร อืมเราทุกคนรู้ดีว่าในเดือนกรกฎาคมมีความเป็นไปได้เลยที่แม็กอลิสเตอร์จะย้ายออกไปแต่ก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นแม็กอลิสเตอร์เพิ่งต่อสัญญาใหม่ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่นี่จะเป็นการย้ายทีมครั้งสำคัญเพื่ออะไรมากมายที่ไบรตันจะได้รับมันคือแนวคิด อันนี้คือสิ่งที่พ่อของแม็กอลิสเตอร์ได้พูดเอาไว้ครับว่าไม่ชัวร์เลยที่ลูกชายของเขาจะย้ายทีมลาออกจากไบรตันตอนซัมเมอร์นี้นะครับจะโบกมือลาก็เป็นได้ครับตอนนี้หลายทีมยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยกับฟอร์มการเล่นเขาที่โดดเด่นสุดๆในไบรตันนะครับโอ้โหแถมไม่พอมีดีกรีแชมป์โลกอีกต่างหากนะครับกับทีมชาติอาร์เจนตินา แล้วแบบนี้ทีมไหนจะได้ตัวเขาไปครองก็ต้องมาตามในตอนซัมเมอร์นะครับ เชียร์ทีมไหนอยากให้ได้ตัวแม็กอลิสเตอร์ไปจัดมาวัยรุ่น